กล่าวทักทายสบายดีหมดสู่คู่สู่คนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่สอง Yub Avern สำหรับมื้อนี้ข้อยก็พาน้องชายสิเข้าไปสวนน้ำเต้าเนาะสวนน้ำเต้าที่พ่อปลูกไว้หลายๆปีแล้วเนาะประมาณสิบปลายกว่าปีแล้วเนาะพ่อเพิ่นปลูกช่วงน้องแยกนี่ยังบ่ทันเกิดซ้ำพ่อปลูกไว้เฮาจะมาเบิ่งมื้อนี้แล้วก็สิเอาอันยอดเอายอดมาเฮ็ดกินเลยบ่อนสวนน้ำตาวที่พ่อกำลังเจาะเดี๋ยวนี้แล้วก็เฮาสิเอาน้ำตาวมาดื่มเลยกับน้องทรายโอเคเฮาจะไปเบิ่งนำกันเลยโอ้ต้นสาเขตนี้นี่ต้นสาลายนี่นี่แม่นหมดนี่ซุมนี้นี่แม่นเลยนี่ต้นซาแต่ว่าซาที่มันเกิดตามป่าบ่แม่นซาที่เฮาปลูกนี่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอามาต้มมากินมันเป็นซาตามธรรมชาติณตอนนี้เฮาก็มาฮอดสวนน้ำเต้าที่พ่อกำลังเจาะอยู่นี่นี่ก็แม่นกกหนึ่งแล้วเห็นบ่พ่อเอาอันกระตุกมาใส่นี่อันนี้ก็แม่นน้ำน้ำเต้าเอาตรงไว้ใส่กระตุกอันนี้ก็ต้นหนึ่งอีกที่พ่อกำลังเจาะเอาน้ำไปกินนี่คือต้นอันนี้พอเอาน้ำไปกินแล้วยังแต่เปลือกไม้นี่เปลือกไม้ตัวเฮ็ดให้อันน้ำเต้านี่คมได้แล้วก็ยังอีกต้นหนึ่งไปเบิ่งต้นหนึ่งอีกเพราะว่าสามต้นนี่ต้นที่ค่อนข้างสูงเลยเนาะต้นอันนี้นี่ นี่ สำหรับต้นที่สามนี่ก็พอเอาไป ดื่มแล้วน้ำมัน นี่ ยังแต่เปลือกไม้คือเก่า พอจงไว้มันแต่ต้นทำอิฐพอบ่ได้เอาน้ำไป ดื่ม สองต้นอันนี้พอเอาแล้วเนาะ โอเคบัดนี้เราจะไปหา ต้นตาวที่พอบ่ได้เจาะเนาะแล้วก็เรามาตัด เอายอดไปกินเลย เป็นต้นตาวที่ชนิด ที่สูงต้นตาวแบบนั้นเราจะตัดเอา ส่วนต้นตาวแบบนี้นี่บ่ค่อยสูงปานใดเนาะต้นตาวชนิด หนึ่งนี่สูงที่เราจะเอายอดไปกินนั่น สูงขนาดเนาะ ถ้าว่าเราเจาะก็ต้องได้เฮ็ดคันไดสูงๆและเอาไม้พุงหรือว่าไม้ไผ่บ่มาเฮ็ดคันไดขึ้น สูงได้ประมาณสิบหรือว่าสามเมตรความสูง โอ้เจอแล้วเจอแล้วพี่น้องนี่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  ต้น ที่เขาจะเอายอดไปกิน ต้นมันสูงเนาะ โอ้ปะกระทงนี่เกะกะ สำหรับในกระทงนี่ก็บ่มีหยังดอกแม้แต่ โทรศัพท์นี่แหละเขายัดใส่นี่ โทรศัพท์หรือว่ากล้องเขาจะยัดอยู่นี่แหละ นี่แข้งขนาดได้นี่ ว้า อยู่ในอย่างสีดำเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นเลยนี่ ส่วนต้นที่สูงที่สุดก็คือต้นนั้น อ๋อนี่เขาจะตัดเอาต้นน้อยนี่ เอาต้นน้อย ต้นน้ำตาลนี่ก็พอปลูกหมดเนาะแต่ว่า พออนุญาตจากพอแล้วพอให้เขาก็เลยตัด ได้ อีกอย่างต้น ต้นมันสูงนี่พ่อบ่ค่อยเสียดายปานใด ถ้าว่าต้น ต่ำๆนี่พอจะบ่ให้เขาตัด เอาไปกินยอดได้นะ แล้วก็เราต้องได้ตัด มาเบิ่งค่อยๆนะตัดเบิ่งบ่ได้ยอด แท้มันยอดอ่อน มันอันนี้แม่นคน มันห่อหุ้มต้นมัน เวลาเขาจะเอาเขาต้องได้ อันจีกอันนี้ออกคนมัน นี่ แบบนี้เนาะ จึงเอาออกได้จากพวกนี่เห็นบ่ นี่ อันนี้คือกันเนาะ เริ่มอ่อนเริ่มอ่อนแล้วได้บัดนี้ เห็นแล้วยอดพี่น้อง นี่ยอดมัน ยอดอ่อนคือกัน นี่ สุดยอดนี่ความมันแสบ อืม บุมีกินยังเลยนะพี่น้อง โอ้โหเกือบหัก เอ้พี่น้องเอ้ย นี่ เรียบร้อยบัดนี้ นี่แหละสิ่งที่เราจะต้องการนี่นี่ นี่ นี่เราจะตัดออกโตมันแก่นี่ ยันมันหักเลย ยอดอ่อนเลย โอ้อ่อนเลยเนาะ ใส่กับมันซีนแห้งนะโอ้แซ่บขนาดเลย ยอดมัน กินดิบกินสุกก็ได้หมดเลยนี่ นี่ ตอนนี้เราก็เอา ยอดมันสำเร็จแล้ว เราสิย่างเมื่อลงลุ่มเนาะเพราะว่าอยู่ลุ่มบอน ต้น น้ำตาวที่พอกำลังเจาะปัจจุบันนี้เรามา ดังไฟอยู่หันมาเฮ็ดกินอยู่หันแล้วก็เอาน้ำตาวมาดื่มเลยเนาะ มีหม้อมานำเนาะ หม้อ หม้อใหม่ๆเลยหม้อสำหรับเข้าป่า หาเฮ็ดกินเฮ็ดยาก สบายแล้วบาดนี้ ซื้อหม้อ ใหม่ นี่ คักบาดนี้ เย้ ตำแจ่วมะเผ็ด มาจ้ำกินก็ได้นะ อืม อาหารที่ค่อนข้างหายากเลยพี่น้อง อาหารที่สุดยอดความแซ่บความนัว ถ้าบ่แม่นของพ่อปลูกนี่ยากเลยเฮาสิได้กินเนาะ อันนี้แม่นของพ่อปลูกเอาไว้จึงสามารถตัดเอาไปกินยอดได้ ถ้าของคนอื่นนี่โอ้ซื้อต้นหนึ่งนี่ เป็นแสนสองแสนนั่นแหละเขาขายเนาะ รอถ้าน้ำมันฟดก่อนแหละจึงใส่ยอดตาว ตอนนี้ก็ฟดแล้วเนาะ นี่ น้ำกำลังฟดแห้ง ใส่ลงไปแล้วนี่ นี่แม่นแจ้วเนาะเฮ็ดไว้ เอามะเขือหน่วยหนึงมาใส่อยู่นี่ ข้าวหอมบัว ใส่ใส่แกงแล้วก็ใส่แจ่วอีกหน่อยนึงเนาะ อืมโอเค แล้วก็สำหรับซีนนี่นี่ ซีนหมู เราจะจี้เนาะ จี้กินแล้วก็เอาน้ำเต้ามา ดื่มเลย ใส่ผักหอมลงไปแล้วเพราะว่ามันสุกแล้ว นี่กดตลอด มาสิเอาน้ำเต้าเลยนี่นี่จากกระตุกนี่มาหายใส่กระตุกนี่ เรียบร้อยนี่ พอดีหลังจากเรากินข้าวจึงกินน้ำเต้า นี่ จีซีนก็สุกเรียบร้อยบัดนี้เราจะเฮ็ดผักข้าวอยู่นี่เลย นี่หอมๆแล้วแหละซีนแห้ง เออ เอาข้าวมาเลยนี่ อืมอาหารพิเศษ อ๋อ แซ่บๆหอมๆ หอมเลยพี่น้องสุดยอด เตาปะอยู่นี้ นี่ ว้าความหอม ตักออกแล้ว อัดไว้ เพราะว่าช่วงฤดูหนาวนี่ ต้องกิน อาหารอุ่นมันจึงแซ่บ เอาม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 าพี่น้องมากินข้าวน้ำกันอยู่ส่วนน้ำเต้า กินยอดเตาแล้วก็มีน้ำเต้าอีกนี่ แล้วก็มีสิ้นแห้ง นี่ข้าวใหม่ๆหอมๆมีแจวพร้อมเอาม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 า อืมใส่ด้วยไม้ทู่นะพี่น้อง ไม้ทู่ก็เอาอันง่า ต้นเต้าเนาะมาเฮ็ด นี่
อื
สุดยอดเลย กินทั้งยอดกินทั้งน้ำมัน อืม อืม อืม
เอาน้ำเต้าก็บอกกิน
เอาเย็นเลย อืม อืมให้อ้ายกินก่อนบ่
เออ
อืม มาเด้อมาเด้อทุกคน น้ำตาล อืม อุ้ย ถือว่าความสุขของเฮาก็ เบิดส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปะจะนอนอีกหลังจากกินข้าวแล้วจึงกินต่อ ยังนะของกินกินแล้ว ของกินลายเติบ ในหม้อก็ยังเนี่ย ตักเอามาเลยแล้ว อืมอืม นี่พี่น้อง อุ้ย อืมหมดเกลี้ยงเลยเอายังน้ำมาได้นี่ เบิ่งสิถอกน้ำสดๆ นี่ น้ำมัน เออ นี่ในหม้อสดเลยแล้วนี่ ความแซ่บความนัวก็อยู่นี่แหละ อืม เกลี้ยงเลย นี่พี่น้อง สดน้ำในมานี่ หลังจากนั้นจึง ดื่มน้ำตาลใส่แล้วก็ตุก นี่ ตุกน้ำตาล <coughs> ทุกครั้งหลังจาก กินข้าวกินน้ำต้องมีน้ำตาล
อิ่มเลย
โอ้ ท้องใหญ่เลยแหละบัดนี้ อืม อ่า ชื่นใจหน่อย เอา หลังจากเรากินน้ำเต้าจึงกินซีน ซีนแห้ง กินแล้ว ซีน โอเคทุกคนการเข้าป่าไปสอกห้ากินตามธรรมศาสตร์บ้านเฮาก็น่าสิจบลงอยู่นี่เลยเนาะ ลองขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดแชร์ให้พวกเฮาสองคนได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเอาเนาะขอขอบใจ บ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป